โอเควันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เดี๋ยว Bed Wars นะเดี๋ยวหาก่อน มันเต็มอ่ะ อู้ผักอีก แกมันผลักคนไม่ได้ผลักนะ มันผลักกันไม่ได้นะเนี่ยดู ต้องกดย่อไว้ แต่ย่อยังไงมันก็ผลักแรงอยู่ดี มีแต่คนย่อเห็นไหม อู้มันมี ไม่มีคำว่าจอยเลยห้องเต็มเดี๋ยวขอ หาห้องก่อนแป๊บ เดี๋ยวรอห้องมัน เต็มก่อนนะเดี๋ยว โอ้ไม่เจอเลย โอ้หาไม่เจอเลย ต้องรออีกนานไหมเนี่ย โอเค ต้องไปเล่นมินิเกมสกายวอลแทนแล้วเพราะว่า ไม่ได้อะ มันเต็มไม่ได้ เล่นสกายวอลดีกว่า เล่นสกายวอลดีกว่า มาแล้วสกายวอลสกายวอลไหมน่าจะใช่สกายวอลนั่นไงสกายวอลเล่นสกายวอล เอา รอเวลาไปเรื่อยๆรอเดี๋ยวเวลารอเสร็จก่อนนะ รอเสร็จก่อน โอเคตอนนี้ก็เหลือไม่กี่วิแล้ว6 5 4 3 0โกงเอา โคตรแย่ โกงเอาลอยนะ เอาอาหารไปด้วยเดี๋ยวหิวตาย ตัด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 ไม่ได้จะเอากล่อง จะใส่ ชุด จะใส่ชุด ตันตันตัดตัดตัดเอ้า ชุดให้ไปในนี่ เนี่ยเอื้อตกลงมาถ้ายามองที่สึงก็หาย เดี๋ยวก็หาย โห เดี๋ยว อู้หู นี่คือของที่พระเจ้าให้มา อู้หู อู้ มันช่างสวยงามอะไรป่านนี้ โอ้ยยายหมูหมอก เอาเสื้อรอเสื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ เอา เสื้อหาย เมื่อกี้เราได้เอาเสื้อมาไหม ไม่รู้นะช่วยคอมเมนต์ด้วยลืมนะ เอา มีคนจะต่อไปกลางทำไมเราไม่มีบล็อก เอาไม่มีบล็อก ต้องตัดไม้เหรอไม้ก็ตัดไม่ได้ เพราะมันเป็นสกายวอลในโทรศัพท์ เอาตัดได้เหรอ มันคนละเซิร์ฟ คนละเซิร์ฟมัน น่าจะคนละเซิร์ฟเพราะเซิร์ฟบางอันนั้นนะมัน มีเซิร์ฟอันหนึ่งคือไม่สามารถตัดได้ ดาบทองก็พังง่ายนะต้องตีอย่ารัวมันจะได้พังยากๆนี่คือ trick ของการใช้ดาบทองไว้ แต่ชีวิตจริงนี่ฟันครั้งเดียวก็หักแล้ว ตัดไม้แล้วก็แปรรูปถ้าไม่แปรรูปมันก็จะ ได้น้อยอ่ะแปรรูปคุ้มกว่า ได้เยอะขึ้นด้วย ช่วงนี้รู้สึกติดมินิเกม ไม่ได้ติดแบบ เอ้าทำไมได้ดาบทองสองอันสงสัยจะบั๊ก โอ้บั๊ก เอ้า ไม่ได้จะคืบจะคืบ คือจีบุ ไม่ได้จะคืบจะคืบเหมือนเนอะ โอ้ยไม่ได้จะคาบโต๊ะคาบซะหน่อย ต่อไป เรื่อยๆกลัวตก กลัวตกกลัวตกมาก แล้วก็แก้วิธี บล็อกหายแล้วนะ แก้แล้ว เย้โอ้ขึ้นได้ ดีนะเซิร์ฟนี้มันแบบ ขุดได้อะได้เป็นบล็อกเลย ดีมากบล็อก snow ดีนะไม่แอป snow อ้าว อ้าว Oh no ไปเล่นใหม่ โอ้แหลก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 ทำไมมันมองไม่เห็น มาแล้ว2 1ปู วุก ตกมาอย่างนี้เลยแหละ ไม่เจ็บละ ดีแล้วไม่เจ็บ ของโคตรโหดเลย ของโคตรโหดเลย อุ้ยของโคตรโหดเลย เสียวหลัง ว่าคนมา เราได้มาเกิดตรงกลางเหรอ หรือไม่ใช่ตรงกลาง ไม่รู้นะ ไม่ได้เล่นสกายวอลยกเว้นจะ cast เกม เวลา cast ก็ต้องมาเล่นสกายวอล เพราะเบสวอลมันเต็มไงมันเต็มง่ายเบสวอล ฉันไม่แคร์กับเบสวอลแล้วเบสวอลมันเล่นได้น้อยอ่ะ อยู่ไม่เองก็ไม่อยู่ในป่าเต้ก็ไม่แต่ไฟเยอะ เพลงอะไร อย่าเอา โอ้ วางดักตัวเองเอง มันไม่มีอะไรอ่ะ ทำไมมันไม่มีอ่ะอ๋ออยู่นี่ไง เรามองไม่เห็น <gasps> นี่คือกล่องที่พระเจ้าให้มามันคือของที่โหดที่สุดเลย โอ้โหเราไม่ต้องงอแล้ว เกาะเพชร เรารวยแล้วเรารวยเราฟูเกาะเพชรแล้วเราฟูเพชรแล้ว จังหวะนี้ต้องชนะต้องแหละเรามาเกิดกลางอ่ะ อ๋อฮ่าฮ่าดาบก็มี <laughs> ดาบเพชรด้วย เราเป็นเทพ ใครจะมา เตะแน่ โดนฟันแหลกเลย มาเด้มาเด้มาเด้ ใครจะสู้กับเทพซ่าเป็นไง ซ่ามากแน่แน่แน่อย่าคิดว่ามองไม่เห็น กากมากเราแค่อยากเอาอาหารเฉยๆอันนี้ เอาอาหารเยอะๆ ดูนี่ก็ เอา เฮ้ย แต่ในที่เราอัดมานานขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมเราอัดมานานจัง ไปเรื่อยๆ ถ้าตกเกาะเพชรนี่แบบเสียดายมาก จะบอกว่าเสียดายดังๆเลยจะตะโกนดังๆเลย กูสาฟูเพชรแล้วจังหวะเนี้ย กูก็มีแต่คนเกิดอย่างเงี้ยโอ้ อู ยูก็โทษเลยแต่ละคนก็เกิดที่เหมือน โอ้ รู้สึกกล่องคนนี้ขอรองเท้าเพชรได้ไหม โอ้ไม่ทิ้งรองเท้าเพชรได้เลย แม่ อุ้ยอันนี้ก็ดีกว่าเดิม อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเดิม เอาออกเอานี้ใส่ดีกว่า เอาโซ่ไปที่อื่น จะเอาบล็อกมาตรงนี้ โอเค อุ้ยเดี๋ยวกดไม่โดน อ๋ออยู่ไหนกันเนี่ย เราจะฆ่าตัวตายเลย ถ้าเกิดมันเกมช้าขนาดนี้นะ จะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย ว่าหมายถึงในเกมนะ เข้าใจผิด อู้ ไปโลกมังกรเลย เดี๋ยวเราจะทำการปิดคลิปแล้วเพราะหัวร้อนหาไม่เจอ แตงโมลูกใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ใน ตู้ที่มีความเย็น ถือว่าไม่ใช่ตู้เย็น แตงว้าว ตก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 ไม่มี ตรงนี้ไม่มีนะ ไม่ ลายอะไรล่ะ มีแต่ไลท์หรอก เออ ไม่ไลท์หรอกมีแต่ไลท์ ไลฟ์สดเนี่ย เสียดายบล็อกมั่งไหม คิดจะเสียดายบล็อกมั่งไหม บล็อกหมดเอาบล็อกนี้ต่อบล็อกบล็อกต่อตามไปด้วยบล็อกบล็อกไม่ใช่แล้ว ถ้าไปที่นั่นไม่มีบล็อกนะ จะขำตัวเองให้ เดี๋ยวขอต่อบล็อกนี้ไป พี่ชีพ โอ้ โหเลือด เราไม่เกรงใจเลือดเลย โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อะไรมันกินบ้าง <laughs> อะไร โอเค bye bye ไปละ ไปละ bye bye เอากดดิ